เฮ้ยโยฮัลโหลก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม FIFA Online สาม นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะฮะก็พอดีวันนี้ผมจะพามาส่อง stat นะครับคร่าวๆนะในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะฮะ ก็เป็น stat ปี สองพันสิบหก นะครับชุดปัจจุบันนะฮะก็ที่ประเทศไทยนี่เขากำลังจะอัพ patch นะครับผมก็พามาส่องเล่นๆนะฮะที่เซิร์ฟเกาหลีก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมว่าตัวไหนมัน stat เท่าไหร่มั่งนะฮะ ก็ทำมาเพื่อความสนุกนะครับผม ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมในตอนนี้เลยนะฮะ ยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ตัวแรกนะครับก็ ชื่อผมก็อ่านไม่ออกนะฮะอ๋อเป็นเอโกอินนะครับ มันตอนนี้มันติด Light Boost นะครับผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้เดิมๆมันเท่าไหร่นะฮะ น่าจะลดไปสี่มั้งครับเนี่ยอ่า ก็ผมจะพามาส่องคร่าวๆนะครับประมาณนี้นะ นี่ก็เป็น เอริกเซนนะครับ ตำแหน่ง ซี เอ็ม นะแล้วก็ แอล เอ็ม เออประมาณนี้ฮะ นี่ก็น่าจะเป็นเมสซี่นะฮะ แปดสิบห้าเลยนะ ขอดูราคาหน่อยเว้ย แต่ราคาผมว่าที่ไทยน่าจะแพงกว่านะ <laughs> เกาหลีมันถูกอยู่แล้วนะครับ ก็โรนัลโดนะครับโอ้โหแปดสิบห้าเลยผมไม่รู้ว่ามันเท่าที่ไทยหรือเปล่านะผมก็จำไม่ได้นะผมก็เลยพามาส่องดูนะฮะ แต่ผมไม่รู้ที่ไทยมันอัพวันไหนนะครับ ก็นี่ก็ปี สองพันสิบเจ็ด นะนักเตะ สองพันสิบหก ยังไม่ได้อัพเลยนะ <laughs> ก็มาดูกันต่อครับเนม่านะครับ นี่ผมก็อ่านไม่ออกนะว่ามันคืออะไรมั่งนะก็พามาส่องกันคร่าวๆแล้วกันครับย้ำอีกทีนะคร่าวๆนะ มาเซโลครับ อันนี้ติด Light Boost นะฮะ นี่ก็เป็นใครโกดิน ก็ถ้าอยากดูตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ มาโพสต์บอกนะครับว่ามันเท่าไหร่เท่าไหร่นะ นี่ก็เป็นกาเลตเบลนะครับเฮ้ยเบลนี่มันอัพขึ้นหรือเปล่าวะ นี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ลูก้าโมดิชครับผม ก็ผมจะกดดูเรียงๆลงมาเรื่อยๆนะฮะอาจจะกดไม่หมดนะครับกดประมาณพอประมาณฮะ เป็นนอยเออร์นะครับ จริงๆก็ดูตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย <laughs> ผมก็อยากเข้ามาส่องนะ ตามตำแหน่ง นี่ใครวะเมื่อกี้โอซิลนี่ใครวะชิลูนะครับชิลู มันก็น่าจะเก่งขึ้นนะ แปดสิบสามครับเลวานดอฟกี้นะนี่สลาตัน แปดสิบสามเลยครับ บางตัวผมว่าอาจจะไม่อัพหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะฮะอันนี้ผมก็ไม่ได้ดูในเซิร์ฟไทยด้วย นี่ก็เดียโก้ซิลวาครับ นี่เราอ๋อ กิสมันเออกิสมันนึกว่าล็อบเบนไม่เห็นตัว เอ นำ นี่ซานเชสนะครับ นี่ใครวะ เดอลี่ เอออลี่ ถ้าอ่านตัวไหนผิดไปก็ขออภัยนะฮะ <laughs> มันชื่อเกาหลีผมอ่านไม่ออกอ่ะ นี่โยริสนะฮะ อันนี้ The Boy ใช่วะ The Boy ปะ ประมาณนี้ครับ สเต stat นะ เบนเซม่า เออแต่ผมอยากดูดิบาร่า ผมชอบดิบาร่า ปีนี้มันอัพนะดิบาร่า อันนี้ชื่ออะไรวะ นี่ผมจำชื่อไม่ได้นะ ชื่ออะไรไม่รู้ โอบาเมยองฮะ ขอดูความเร็วหน่อยเวลยี่สิบ stat เดิมๆนะฮะเวลยี่สิบนะ น่าจะร้อยสิบเอ็ดหรือเปล่า speed นะ ป็อกบานะครับนี่นะ ป็อกบาอัพเป็นแมนยูแล้วเว้ย ก็ถ้าใครอยากดูตัวไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปโพสต์บอกนะว่ามันยังไงนะ นี่มาเลสนะครับ นี่อัพแล้วนี่หว่า ก็แปลไม่ออกอยู่ดีนะครับ <laughs> มาเลสแพงไหมวะ โอ้โห มีบวกแปดด้วยอ่ะ ขอส่องหน่อย ขอส่องหน่อย โอ้โห เค โหดอยู่ โหดอยู่ มาเลสนะ บวกแปดนะ บวกแปด โหดอยู่ อยู่ไหนวะ อ๋อ กุนอาเกโลนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะอัพยังนะ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ผิดพลาดไงขออภัยด้วยนะฮะ โทนี่โค้ดครับ ดี เค อาร์ อ่า รู้สึกว่าแมนยูนี่อัพเยอะเหลือเกินว่ะ อิจฉาที่แมนยูจังเลย อัพหลายตัวเลย นี่ก็เป็นลามอสนะครับ วีดาว เอ่อ พาเยส เออ นักเตะที่มันเริ่มดังๆนี่อัพหมดเลยนะเนี่ย นี่มาคิตยาน สาวกแมนยูก็คงจะชอบนะครับ แพทไอแพทใหม่นะ ปี สองพันสิบหก นะ แมนยูนี่อัพเยอะมาก แฮร์รี่เคนนะฮะ ส่วนผมนะลิเวอร์พูลนะ แม่งอัพโคตรน้อยเลย <laughs> นาบาสนะครับ มาลิกบาซ่านี่ก็อัพเยอะเหมือนกันนะฮะ กอเซลนี่นะครับ อาร์เซนอลเว้ย นี่ตัวโปรดผมเลยชอบอยู่นะ รู้สึกว่ามันจะเร็วมากนะ ดิบาร่าเนี่ย พอเล่นจริงๆนี่มันเร็วนะผมว่านะ แจ่มเลยฮะดิบาร่านี่ โอ้ยมีบวกแปดด้วย ที่บวกแปดที่นี่ค่อนข้างหาง่ายนะฮะเนี่ย นี่มูลเลอร์นะครับ นี่ดักลาคอตต้าครับผม ก็อัพมาแล้วนะฮะ โอ้โห ก็เยอะพอสมควรครับ ผมไม่รู้นะว่ามีใครบ้างนะ แต่ก็ให้ดูประมาณคร่าวๆครับผม อันนี้มินาลาหรือเปล่าวะ ใช่ป่าวะ เอมิรันดา เออ มิรันดา แหม่ลืมชื่อไปขออภัยด้วยครับ อันนี้ เออ ช่างมัน นึกไม่ออก บุตเกต เออ <laughs> มันจำหน้าได้ฮะ แต่มันอ่านชื่อจำไม่ออกฮะ มันเป็นภาษาเกาหลีนะ นี่วิลเลียนนะฮะ เปเป้ ปอปามุกครับ ดิมาเรียครับผม ก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ ผมจะกดให้ดูนะ เรื่อยๆนะ เพราะว่าถ้าอ่านชื่ออีกเดี๋ยวผมคงจะอ่านผิดแหละ ก็ไม่ ไม่อ่านดีกว่า <laughs>
I was looking into darkness, something to hold on. Find you when you were so broken.
รู้สึกว่าสแตทแปดสิบนี่หลายตัวเลยนะฮะ
I think I'm in love, I'm in love, I'm in
นี่นี้ใครวะ รูปไม่คุ้นเลย
love with you. I'm in love with you.
Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, I'm in love, I'm in
ถ้าใครรู้ตัวไหนก็บอกได้นะฮะ ผมก็มันจำชื่อไม่ได้อะ มัสเคลาโน่นะครับ โบเต็ง มาโครอย นี่ stat ก็เริ่มลดลงไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะดูถึงประมาณเจ็ดสิบแปดดีกว่า เออ มันเยอะนะ เยอะมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห มันมีถึงเนี่ย เจ็ดสิบสองเลยผมก็คงไล่ไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมคงถึงประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดแล้วกันนะ มาให้ดูคร่าวๆครับผม นี่กองเต้นะ ลูกากู นี่ใครไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้นะ สเปอร์ผมไม่ค่อยรู้จักนะ นี่เซบีย่าใครวะ ดานิเอล อเวสครับ ดาวิดซิลวา ฮีคอต้าว่ะ หน้ายังแก่เลย <laughs> แซวแซวนะฮะ แซว นี่อาร์เซนอล อันนี้ใครวะ ผมไม่คุ้นรูปอะ ซองฮึงมิน อันนี้ชื่อแม่งอ่านยากว่ะ อาร์ตลิเกต้าเหี้ยมึง <laughs> มันอ่านว่าอะไรใครรู้บอกเลยนะครับ มันอะไรว่าอาร์ตลิเกต้าเหรอ อะไรไม่รู้อะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมอ่านชื่อไม่ค่อยถูกนะ คนเนี้ยมันอ่านยากมาก ดานิโล นี่คูตินโญ่นะครับ โอ้โห เพิ่งเห็นลิเวอร์พูลนะฮะเนี่ย โอ้โห เพิ่งเห็นคูตินโญ่เองนะฮะ นี่ใครผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็ นี่ฮะ เฟอร์มิโน่นะครับ โอ้โห ลิเวอร์พูลโผล่มาแล้วครับ สองคนนะ แหม เพิ่งเห็นเนี่ยนะ ลิเวอร์พูลอัพน้อยน้อย ลากาเซตนะครับ บางคนก็อาจจะลดลงไปนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามีคนไหนลดมั่งนะฮะ นี่แรมซี่นะฮะ บาโว อันนี้ย้ายอ่าย้ายทีมมาอยู่แมนซิแล้วนะครับ สมอลลิง เออ แมนยูอะ รูปมันเปลี่ยนผมจำไม่ได้ว่ะ คุ้นๆอยู่นะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมให้ดูไปยังวะ เออ นี่ ดาลี่บินปะวะ ใช่ปะ เออ น่าจะใช่เนาะ มันได้ดูแต่รูปนะครับ เพราะชื่อเป็นเกาหลีนะ ต้องเดาๆนะ อันนี้มิลเนอร์นะฮะ อ๋อ มิลเนอร์ก็มีเพิ่มตำแหน่งนะฮะ แบ็กซ้ายนะ นี่ ปกติจะเป็น ซี ดี เอ็ม ซี เอ็ม นะฮะ น่าจะใช่นะ ตอนนี้มีตำแหน่งเพิ่มแล้วครับ ก็ถ้าเข้าไทยผมว่านักเตะหลายๆคนเนี่ยน่าจะอัพราคานะฮะ เพราะว่าทั้งที่ stat มันอัพด้วยไง แล้วก็บางตำแหน่งมันก็เพิ่มมานะ ก็เดี๋ยวผมให้ดูประมาณนี้แล้วกันครับผมคร่าวๆนะฮะ เพราะว่ามันเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้หมดครบ เจ็ดสิบแปด นะฮะ สเตอร์ลิงนะฮะ เพราะว่าถ้าให้ดูหมดนี่ก็คงจะนานมากแล้วครับ ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันครับผม เพราะว่านักเตะมันค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะฮะ ผมก็คงจะไล่ดูไม่หมดนะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากอยากจะให้ผมไปดูตัวไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกมาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหามาให้นะครับว่า stat มันเริ่มต้นที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ส่วนราคาเนี่ยผมคงจะไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับ เพราะว่าขึ้นมันขึ้นขึ้นลงลงนะ แล้วก็ราคานักเตะที่เกาหลีมันค่อนข้างจะถูกกว่าที่ไทยนะฮะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากจะให้ผมไปส่องนักเตะปีไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ